สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาฝึกกันในท่า snap kick เป็นการเตะ snap round kick นะครับ ไม่เหมือนกับท่าเตะ snap front kick นะครับ อันนี้จะเป็น snap round kick เป็นการเตะด้วยหลังเท้านะครับ เป็นการงุ้มปลายเท้าลงเตะออกไปด้านข้างนะครับ ขาจะเป็นแนวนอนนะครับ เตะขนานกับลำตัวเป้าหมายนะครับ หรือขนานกับเป้าหมายด้านข้างนะครับ เตะเข้าด้านข้างลำตัวหรือศีรษะ วันนี้ไม่ต้องเตะสูงเกินนะครับสำหรับนักเรียนที่ฝึกใหม่ๆ ใครเก่งแล้ว เอนตัวลงยกขาให้สูงขึ้น เตะขึ้นในระดับศีรษะได้ก็จะยิ่งดีนะครับ แต่คนไหนยังทำไม่ได้ยังทำได้ไม่คล่อง หรือกล้ามเนื้อยังไม่ค่อยแข็งแรง เตะให้อยู่ในระดับลำตัวนะครับเดี๋ยววันนี้มาฝึกพร้อมๆกันนะครับ ยืดกล้ามเนื้อสักเล็กน้อยนะครับแยกเท้าครับหมุนไหล่ครับแตะไหล่ไปข้างหน้าหมุนไหล่ไปข้างหน้าครับหน้าทุ่นเซตเน็ตเซตเซตยุกบยืดเดินอาหกเยื่นหมุนไหล่ไปข้างหลังครับหน้าทุ่นเซตเน็ตเซตเซตยุกบยืดเดินอาหกเยื่นถูกต้องครับไปแยกขากว้างนิดนึงนะครับจับเอวทีนี้ปล่อยชี้มือลงที่พื้นนะครับ เข่าไม่งอนะครับหน้าทุ่นเซตเน็ตเซตเซตยุกบยืดเดินอาหกยื่นถูกต้องครับไปหันไปทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะครับก้าวเท้าซ้ายออกไปยืดขาก้าวเท้าซ้ายยาวๆย่อเข่าซ้ายลง ยืดขาขวาครับหน้าทุ่นเซตเน็ตเซตเซตยุกบยืดเดินอาหกยื่นเปลี่ยนข้างครับสลับเข่าขวางอครับขาซ้ายตึงครับหน้าทุ่นเซตเน็ตเซตเซตยุกบยืดเดินอาหกยื่นครับอย่าลืมนะครับเตรียมพนักเตรียมเก้าอี้สูงๆนะครับ ที่นักเรียนสามารถประคองได้หรือกำแพงได้ยิ่งดีนะครับ เป็นกำแพงเก้าอี้มันจะเลื่อน แต่ถ้ายืนใกล้กำแพงอีกฝั่งหนึ่งเป็นเป้าหมายหรือลมก็ได้นะครับ ไม่มีเป้าก็ได้ใช้เตะนะครับพร้อมนะ ตั้งการ์ดครับกำมือขึ้นมาสองข้างอยู่ระดับหน้าอกกำมือให้แน่นนะครับ เอียงข้างนะครับมือฝั่งหนึ่งจับพนักเก้าอี้หรือกำแพงไว้นะครับเท้าจะเป็นเท้าขวาของนักเรียนนะยกเท้าขวานักเรียนขึ้นมานะครับงุ้มปลายเท้าลงนะครับงุ้มแล้วก็ชี้ปลายเท้านะครับ ในทางทิศทางเดียวกับเป้าหมายนะครับหัวเข่าซ้ายขอโทษทีครับหัวเข่าขวาชี้ไปทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ มันจะเอียงข้างนะครับ แนวขนานนะครับ ขนานพื้นสะบัดขาออกไปนะครับทำพร้อมครู10 ครั้งครูจะนับให้หน้าสะบัดถูกต้องครับ ดึงกลับทุลไม่วางนะครับเซตเปลี่ยนเอียด้วยนะเน็ตเอียสะบัดเห็นไหมครับสุดเยสุดอยู่กบเตะไปด้านข้างเข้าข้างลำตัวเยเดินอาหก ยืด ต้องครับวางลงเมื่อยนิดนึงเมื่อยนิดนึงสะบัดขายืดขาได้นะเปลี่ยนข้างทีนี้นักเรียนจะได้เห็นอีกมุมนึง นะครับ เป็นเท้า ซ้ายของนักเรียนนะครับจะเป็นเท้าขวาของคุณนักเรียนจะเห็นละเห็นอีกด้านหนึ่งมุมปลายเท้านะครับประมาณติดหน้าอกประคองเตะด้านข้างนะครับเข้าด้านข้าง พร้อมฮะ ทุน เซต เน็ต สุด สุด อยู่กบสะบัดเลยยืด อาหบ ยืด ลงครับ นี่คือการเตะในท่า snap round kick นะครับทั้ง ขวาและซ้ายยังไงฝากนักเรียนฝึกดูนะครับอย่าลืมบันทึกคลิปส่งด้วยครับบันทึกคลิปส่งก็ทำข้างละ5ครั้งก็พอนะครับทำข้างละ5ครั้งในการเตะ snap round kick นี่คือการ snap นะครับเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปนั้นจะเป็นท่าไหน ก็จะยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับแต่นักเรียนสามารถทำเองได้อยู่แล้วนะครับฝากไปออกกำลังกายเยอะนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ